มานานแล้วก็เข้าสนามบ่อยนะคะ
เป็นการชิงแชมป์นะครับกระบือเผือกเพศผู้ครับฟันแท้
ครับผม
ตอนนี้น่าจะได้
ครับ ไม่รู้จะตัดกี่ตัวนะครับจะตัดห้าตัวหรือว่าตัดสามตัวเลยนะครับ
บอกเลยว่าลำบากใจ
เสียวมากเสียวมากเสียวมากครับ
กรรมการเดินแล้วเดินอีกนะคะส่องแล้วส่องอีก
สามตัวโอ้โห
อันนี้เลี้ยงเลี้ยงให้ดูด้านท้ายนะครับ
คุณพึ่งผม
ตื่นเต้นไหม
สวยทุกตัวตัวทุกตัวอยู่ในใจผมด้วยตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในใจผมด้วย
อ่านดีๆนะเดี๋ยวอ่านผิด
สามตัวที่เข้ารอบได้แก่หมายเลข
ได้แก่ หมายเลข
สามครับ
หมายเลขสามนะคะหยกขาวจูเนียร์ค่ะ
หมายเลข สี่ครับ
หมายเลขสี่บ่าวจอห์นสันค่ะ
หมายเลข หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งมาคะค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้งสามตัวด้วยนะคะที่ได้เข้า รอบในรุ่นใน
ดื่มน้ำก่อนคุณพึ่งคุณน้ำดื่มน้ำก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับท่านที่ไม่ได้เข้ารอบนะคะที่นำไป
สามตัวที่เข้ารอบนะครับเชิญข้างหน้าครับเชิญเชิญเชิญเหยียบขยับมาอีกนะครับหมายเลขหนึ่ง
ค่ะ และ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสามแล้วก็หมายเลขสี่นะครับหนึ่งสามสี่นะครับเชิญข้างหน้านะครับ
หมายเลขหนึ่งนะคะชื่อมาคะค่ะเป็นลูกของแสนอุทัยนะคะจากสมีสุวรรณฟาร์มจังหวัดอยุธยาค่ะ
เหลือ
หมายเลขสามหยกขาวจูเนียร์ค่ะเป็นลูกของหยกขาวจากทรงยศฟาร์มจังหวัดพิจิตรค่ะหมายเลขสี่ค่ะบ่าวจอนสันเป็นลูกหัวแก้วนะคะจากวุฒิชัยฟาร์มจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เหลือสามตัวครับ
ครับสามตัวรุ่นนี้ก็ถือว่าสุดยอด ทุกตัวนะครับทุกตัวก็ ค่อนข้างถือว่าเป็นควายเผือกที่มีลักษณะค่อนข้างโดดเด่นในยุคปัจจุบัน นะครับเป็นควายเผือกที่มีการพัฒนาแล้วนะครับมีทั้ง โครงสร้างนะครับความสวยงามและมีกล้ามเนื้อด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นควายยุคใหม่ที่ที่ที่ดีนะครับ หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ก็ผิวพรรณสวยนะครับผิวพรรณ ขนสะอาดสวยเลยนะครับขนสะอาดสวยหน้าตาดี อาจจะมีเส้นเขาอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าก็เป็นเรื่องของสวยงามเอาเป็นว่าตอนนี้ในควายเผือกก็ยังไม่มีตัวไหนที่ไม่มีเขาที่ไม่มีเสี้ยนนะครับ แต่ก็จะมีเรื่องที่ อยากเห็นให้คือหลังกว้างดีมากนะแต่อาจจะ อยากเห็นให้มันตรงกว่านี้นิดนึงนะครับแนวหลังตรงนิดนึงเอ่อเป็นควายที่ต้องชมว่า สะโพกกว้างท้ายกว้างตำแหน่งหางดีนะอันนี้ต้องชมเลยสะโพกกว้างท้ายกว้างตำแหน่งการต่อตำแหน่งของคนหางดีคนหางใหญ่ดีหางงามดีขายืนแข็งแรงดีแต่แนวหลังเราอยากให้แข็งแข็งแข็งแรงกว่านี้นิดนึง อาจจะเป็นด้วย การฝึกหรือเปล่าหรือการที่หรือเปล่าประมาณนี้นะก็ลองแล้วแต่คนคนคนเลี้ยงก็ลองไปพิจารณาแก้ไขดูนะครับก็เป็นว่าเป็นควายที่ดี ดีมากๆตัวหนึ่งเลยทีเดียวหลังกว้างหลังตรงไหลเลยเก็บอะไรดีหน้าตาก็ถือว่าหล่อนะครับแต่ก็มีแนวหลังที่ยังอ่อนนิดหนึ่งนะครับ หมายเลขสามหมายเลขสามอันนี้ก็ถือว่า ตัวเด่นนะฮะโดดเด่นในเรื่องของสะโพกโคนหางถือว่าเก็บตำแหน่งดีครับตำแหน่งดี ตำแหน่งสะโพกดีนะครับตำแหน่งโพกดีโคนหางดีนะครับเรียมไหล่ลำตัวความยาวดีนะครับก็ แต่จะมีเผลอๆถ้าเผลอๆถ้าจูงเผลอๆอาจจะมีหลังอ่อนหน่อยเนาะแต่อย่าเผลอแล้วกันประมาณนั้นครับก็หน้าตาหล่อดีขาแข้งขาแข้งขาแข็งแรงดีอัณฑะดีไข่ดีนะครับ ตัวหน้านะครับตัวหน้าก็ถือว่าอันนี้ก็ใหญ่สุดนะครับใหญ่สุดมีความยาวความหนาความลึกของตัวแล้วก็ แนวหลังในบรรดาสามตัวก็ถือว่าแนวหลังน่าจะตรงสุด แนวหลังตรงนะครับก็มีความ คอไล่แต่คอ คอไหล่หน้าแนวสันหลังแนวแนวไหล่หน้าแนวหลังท้ายเป็นแนวเดียวกันลึก และแนวหลังตรงนะครับก็เป็นเป็นอย่างที่ผมบอกว่าใน อนาคตนะครับอนาคตพี่น้องเวลาพัฒนาควายอย่าลืมสองอย่าง ผมก็พยายามบอกในหลายๆที่นะครับเพราะอะไรเพราะเจอหลายสนามนะครับในหลายสนามเจอบางครั้งพี่น้องยังเข้าใจไม่หมดนะครับเอาว่าบางครั้งการพัฒนาพี่น้องลืมอะไร ลืมเรื่องความยาวของลำตัว ลืมเรื่องแนวสันหลังนะครับอันนี้ปัญหาพี่น้องถ้าพี่น้องดูการประกวดตั้งแต่เช้ามาแต่เขาก็จะเจอปัญหาเรื่องควายเรื่องแนวสันหลังควายเนี่ยค่อนข้างหลายตัวทีเดียวนะครับทั้งที่เลี้ยงดูแลมาดีแต่ว่าแนวสันหลังจะอ่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นควายที่แนวสันหลังตรงมากและเก็บคอส่วนคอส่วนไหล่แนวหลังตรงมีความลึกของตัวนะครับ มีองศาเขาที่อยากให้ยกขึ้นกว่านี้นิดนึงแล้วก็การผสมน้ำมันหน้าอกหน่อยนึงนะครับก็สามตัวถือว่าเป็นสุดยอด พ่อควายในยุคนี้นะครับก็ พิจารณาตัว หมายเลขอะไรเนาะ หมายเลขสี่นะหมายเลขสี่ก็โดยรวมเปรียบเทียบกับสองตัวที่เหลือก็ยังอาจจะยังไม่เท่าเขาเนาะจึงให้ลำดับที่สามเลยครับผมเป็นกำลังใจให้หมายเลขสี่เลยครับ
หมายเลขสี่บ่าวจอห์นสันค่ะจากอุดรค่ะ
ครับก็เป็นการดี นะครับ คู่นี้สูสีนะครับสูสีสูสีก็ ก็ได้ความกลมกลืนนะครับได้ความสวยงามใกล้เคียงกันแต่เรื่องเขาตัวนี้ก็จะดีกว่าตัวนี้ก็จะด้อยกว่านิดนึงแต่เรื่องลำตัวตัวนี้ก็จะเหนือกว่าเรื่องความลึกความหนาความใหญ่ความสูงนะก็เฉือนกันเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องหางงามพอๆกันนะครับสะโพกกว้างไข่อัณฑะก็ถือว่าใกล้เคียงกันแข้งขาถือว่าเป็นสุดยอดคือถ้าอนาคตสองตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่พัฒนาในอนาคตได้เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีเลยทีเดียว นะครับก็จะมีตัวนี้ก็จะมีเรื่องปลายคอต่อหัวที่ยังมากว่าตัวนู้นนิดนึงถ้าเปรียบเทียบในลักษณะของความกลมกลืนของลำคอ นะครับก็กรรมการดูดูหลายส่วนนะครับถือสูสีเฉือนกันเล็กน้อยนะครับเฉือนกันเล็กน้อยก็ อันนี้หมายเลขเท่าไหร่นะ หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสามนะครับสูสี กรรมการให้หมายเลขหนึ่งได้แชมป์หมายเลขสามได้อันดับที่สองครับ
ค่ะสำหรับ
หมายเลขหนึ่งนะครับเจ้ามาคะ
รางวัลชนะเลิศนะคะในรุ่นกระบาย
แชมป์ครับ
กระบือ กระบาย กระบือเผือกเพศผู้นะคะฟันแท้หนึ่งคู่ได้แก่เจ้ามาคานะคะจากสองวีสุวรรณฟาร์มจังหวัดอยุธยาค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเจ้าหยกขาวจูเนียร์ค่ะจากทรงยศฟาร์มจังหวัดพิจิตรค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะบ่าวจอห์นสันค่ะจากวุฒิชัยฟาร์มจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ เจ้ามาคะ สอมีสุวรรณ สวยมากครับสวยมากรุ่นนี้